มาเร็วๆมาเร็วๆตัวบักใหญ่บ่
ตัวบักใหญ่
นั่น
นี่ดิ
ฟาดพี่น้อง ฮันดิ ฮันดิ กบนา มา
<laughs> สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคสติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง มาอย่างนี้
มาเบิ่งน้ำ
<laughs> พี่น้อง
โอ้ย
เมื่อวานเนี่ยพากันมาเบิ่งหวกอยู่หนองนี่ มาเมื่อวานนี่น้ำหันบ่ได้มีแบบนี้
น้ำบ่ได้มี
มันลดลงหันเกือบแห้งแล้วเนาะบอกเคนเนาะ
ครับ
มาเลย
เห็นกบกระโดดเมื่อวานนี้
สามสี่โตผู้โดดบุมบัมบุมบัมมาสำนี่แหละเวลายามเย็นแบบนี้แหละจ้ะ
นี่กันเลยสิ สิมาเพี้ยงกบอีกแต่มาถึงน้ำเต็มเลยออกไปผม
โอ้ยโห
เต็มเลย
ฝนตกเมื่อคืนนี่ค่ะมันตกกลางดึก
เรา เราสิได้กินอยู่
อืมแสดงว่าทางนี่ตกแห้งกว่าอ้าวบอกเคนพุ่นไม่ยัง
บุญ นี่
มันปลามาบ่บอกเคน
ใช่
ปลาบอนเนี่ย
บอก ก็น่าน่าจะมีปลาบ้อน
สติ๊กว่า สติ๊กว่าปลาต้องมาจากร่นมาจากสระนี่หรือมันบืนมานี่พี่น้อง
บืน
ถ้าพี่น้องจำได้เนาะฟากนี่ไปมันจะเป็นสระหรือเป็นบ่ออ่างเก็บน้ำของหมู่บ้านเนาะ ปลาใหญ่มานี่เนี่ยบอกเคน ลองเบิ้งสติ๊กว่า
ปลาใหญ่มาแต่มันก็
พูดดิ มันลึก
มันลึก
ฮันดิฮันดิบอกเคน
ปลาเข็ง
จริงเหรอ
นี่
ฮันดิฮันดิฮันดิ
ปลาเข็ง
ปลาเข็งบอกเคนวะ
ปลาเข็งมือ
เมื่อวานนี่น้ำถ้าถ้าหันได้ก็ประมาณเพียงแอวแต่นี่หันห่วย
แน่หน่อยหนึ่ง เป็นบ่อเลย
ลิบหัวเลยแล้วนี่เบิ่งสีน้ำ เมื่อวานนี่กับตรงนี้กับสติ๊กกับเตรียมถุงมาพี่น้อง น้ำมีน้อยนึงเมื่อวานนี่
เอาหอยเชอรี่
สติ๊กว่าสติ๊กสิมาเอาหอยเชอรี่ ผิดแผนเบิดเลยมาถึง
ลองเบิ่งกระเป๋ากันนะ
เอาลองลอง เมื่อวานมานี่ผักบุ้งนี่บอกเคนเป็นคนเอาขึ้นฝั่งแต่มือนี่มันลอยน้ำอีกเลยเก็บผักบุ้งไปกินกระตำหุ่งพี่น้องสิเห็นในคลิปว่ามียอดผักบุ้งนั่นแหละมาแล้วมาเห็นผักบุ้งได้เห็นกบแล้วบอกว่าเดี๋ยวมื้ออื่นเฮามาหว่านแหเอาเนาะเพิ่นว่ามันอยู่ตามป่าหญ้านี่มันโดดจมจมจมเมื่อวานนี่ แต่มาถึงเลย
น้ำเต็มบ่อเลย
น้ำล้นตลิ่งพุ่น กบก็บ่เห็นโดดมากะ
เนี่ยเขาติดแบบนี้
แต่บอกเคนว่ามันอาจจะบ่โดดเพราะมันอยู่แคมแคมมันอาจสิจุลุยจุลุย คือโดดลงแต่เราไม่ได้ยินเสียงคือเมื่อวานนี้เองพี่น้องบอกเคนบอก เรามาลุ้นกัน
ที่เขาออกตามป่าแบบนี้
มันจะอยู่ตามป่าเนาะ มันบ่อยู่เลยตะกี้มันมีอยู่บ่อนเดียวนี่คือคือคลองน้อยๆนี่บ่อนเดียวนี่แต่ตอนนี้มันน้ำมันไปทั่วเลยกบมันอาจสิ ไปอยู่ตามป่าแล้วจ้ะ แต่ก็บ่แน่ลองลุ้น ลุ้นเบิ่งเผื่อเฮามากับดวง
เอ้า
ฮันนี่ ฮันนี่ฮันน่าบอกเคนอุ้ย ฮันนี่ได้อีหลีใช่ไหม
พี่เด
นี่ดิ อ๋อ ตัวเหลืองเหมือนสีน้ำเลยฮันนี่สติ๊กว่าแล้ว โอเคทำบอยากถ่ายพี่น้อง
ได้ขี้วัวด้วย
<laughs>
ก็หน้ามันกว้างเนาะ
สติ๊กว่าถ่ายเผื่อได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
อ่าน
ฮันนี่ได้อีหลี โอเคบ่ต้องถ่ายดอก
นี่
มันบ่ได้แล้วแหละ
ทำน้ำยาสมใจสักทีละ
ฉันจะกินน้ำยากบพี่น้อง
น้ำยาที่จะกินน้ำยากบ
น้ำยาขนมจีน กบ ห่าน ดีเอาว่านี่ว่านี่อืมแม่นความบอกเคนเนาะมันอาจสิรี่อยู่ในหญ้าแบบนี้มันโดดลงก็จริงแต่ว่ามันโดดแบบเฮาบ่ได้ยินเสียงเนาะ คือบอกเคนว่าแล้วมันจุ้ยลง
คนหมานนะ
ผีบ้าได้กบ <laughs>
เท่เท่
แต่ว่าเมื่อคืนนี่อยู่ทาง บ้านหรือว่าห้องบอกเคนสติ๊กบ่ได้ตกแหงในฝนนะบอกเคนเนาะ
ตกบ่แหง
มันคนละที่กันจะมันห่างกันแค่ สามถึงสี่โลจากจุดนี้กับห้องเบาเคนค่ะ
ประมาณ
แต่พี่น้องเชื่อบ่บกตรงนี้ตกห้องสติ๊กบ่ตกบางเทื่อห้องสติ๊กตกตรงนี้บ่ตก ผีบ้าได้กบ
ถ้าใคร ไอ้กบ มา
รุ่นกันต่อ
เอาอีกจักบาท
หวานไล่ไปเรื่อยๆเบาเคน กบกับโตหั่นกับน้ำเลยเนาะ
ทุกน้ำใหม่
ถ้าน้ำน้ำใสก็กบสีดำถ้าน้ำเป็นสีนี้
น้ำใหม่
แต่มีอีกทีกะกบออกจากเบ้าใหม่กับโตสีเหลืองเนาะ
จ้ะ
แม่
คลองพุ่นเราก็บ่ได้เบิ่งเนาะ
ห้องใด
คลองยาวๆตรงนั้น
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งเนาะ
ไปย่างไล่ๆลองเบิ่งเผื่อมันเต้นลง
เนาะเอาวานบอลนี้ก่อนวานบอลนี้ก่อน น่ะมันมีปลาบ้อนนี่เมื่อวานโอ้ยมือนี่เมื่อวานบ่ได้มีได้ปลาบ้อนใด
บ่มีบ่มี
สตัวปลานี่แยกออกมาจากท่อนี่พี่น้องนี่
เมื่อวานมีแต่กบเต้นลง
มันทะลุออกมาจากข้างในมันมีบ่อคือสติ๊กว่าวมาเลยมันบืนได้ปลาน่าบอกเคนปลาเข็งหรือปลาอย่างขนาดมันบ้อนอยู่ขนาด จัดมันคักๆเบิ่งก่อนนะ มันก็ขึ้นยั่วแท้
เดี๋ยวโอเค
นี่นะนี่นะนี่นะเดี๋ยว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  เดี๋ยวมันก็มาวางไข่ได้นี่เนาะ
ประมาณเนาะ โอ้ ง่ายเลย มันจะติดอันนี้
เอารถเอาที่บอกเคน ถนัดเลย
บ่จุบนี่ เต้นลงได้ไหม
อ๋อเมื่อวานนี่แหละบอกเคนย่ามไปนี่สี่ห้าตัวพี่น้อง โดดจุ๋มจุ๋มจุ๋มแต่ไม่ได้ติดมาเมื่อวานนี่เฮก็เลยว่ามือนี้ แม่มาถึง น้ำเต็มบ่อเลย หาอยู่หากินยามแลงเนาะ ฮันดิ
เฮ้ย
โอ้ย จะติ๊ก
เจอเข้าฝั่งนี้
โดดลงเลยหางกบน้อย
ไปย่างเบิ่งก่อนเด้อ
ย่างมึงดู นั่นคือเบาเคียนว่าฮะเล่มันโดดอยู่
จะลุยลงไงแม่ตัวใหญ่ๆนี่
คนหนนะสิจะหลุยลง จะหลุยลงนะแม่เพิ่นว่า
เนี่ยมันเข้าป่าไปกัน
แม่มันเข้าป่าเพิ่นเลย
ฟลุก หรือว่าหมานคักเมื่อกี้
หมานหมาน เอาดังๆเด้อมือนี่ใส่ไม้อีกแบบยันพี่น้องบ่ได้ยินบ่เคนดอก เอาหวานมั่วๆ เผื่อดวง โอ้ทะลุน้ำรุ่นนี้เมื่อคืนมาจับอึ้ง
แม่น อึ่งคือสิหลายครับ
อยู่ทางบ่อนบ่าวเคนสติ๊กอยู่บ่ได้แหงปานนี้ฝน มาจับอึ่งมาจับแต่เมื่อคืนแล้วกบก็ได้ แต่ละออกเมื่อคืนนี่ พี่บ้าได้กบพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อจ้า <laughs> จอกโอเคได้พี่น้อง
ปลาจะกินโตเนี่ยพ่อ
โอเคบ่ให้จักโตเนี่ยบ่ ติดหยัง ติดหยังบ่เคน ตอบ่
โอ้ติดต่อ
บ่เคนมัน มันโดดอีกแล้วบ่เมื่อกี้นี่ค่ะ มัน มันมีเสียงอย่างบ่รู้หรอบุบลมเมื่อกี้นี่ทางนี่ ปลาขึ้นบ้อนแน่เลยบอกเคนนี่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  สติ๊กจนตื่นเสียงหนึ่งบุบโลด ไม่ยัง พี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้ว เด้ <laughs> เอามาเร็วๆมาเร็วๆตัวบักใหญ่บ่
ตัวพวกไง
นั่น อันเดว่าแล้ว มันกบหลายนี่ มันอยู่ในป่าหญ้ามันโดดลงบางทีเฮากะโบบ่ได้ยินเสียงมันเพราะน้ำมันเสมอ ตลิ่งเลย
นี่เป็นไง
สิได้
นี่ดิ
ป๊าดพี่น้อง อันนี้ อันนี้ กบนา ว้า
<laughs> โอ้ยได้ปลาเข็งตัวนี้
อันนี้ปลาเข่งก็ได้
เข่งห้อง
นั่น สุ่มหวานได้นี่พี่น้องสุ่มอีหลีได้นี่
พี่น้องเห็นทะเล
เพราะว่าเมื่อวานเราเห็นคือว่าของเลยเนาะ
นี่
กบสี่หาตัวมันโดดลงแต่เมื่อวาน
ถ้าว่าน้ำบ่หลายนี่เฮาสิได้หลายอยู่สิ
เนาะ
แต่แบบนี้ฮะเฮาเสี่ยงอีหลี
แต่เมื่อวานน้ำมันไม่ได้สูงขนาดนี้ เมื่อวานน้ำประมาณเพียงเอวแต่มือนี่หัน โอ้ยท่วมหัวนั่น
ของแท้ด้วยนี่
ของแท้ อ้างอ้างพี่น้องโอ้ยลงขนาดเลยยังใส่ไม้อีกตัว
วัดดู
จับดีๆเลย มัน โอ้อ้วนแท้
นี่คัน
แม่ไข่ได้นี่ นั่นคนหมอน
สอง
ป้าสติ๊กว่าเมื่อกี้นี่สติ๊กตื่นตื่น เสียงดังบุบโลด
ลังแบบนี้ ให้ดูแบบไหนนี่
ดีตัวที่สอง
อย่าห้องอย่าห้อง
<laughs> อย่าห้องอย่าห้องอย่าเอะอะไป
อย่าเอะอะไม่ได้ เออ
มาลุ้นกันต่อพี่น้องได้สองตัวแล้ว เดี๋ยวเราบอกเคนหาที่ หวานอีก มามาลุ้นกันต่อพี่น้อง บอกเคนเห็นปลาขึ้นเมื่อกี้ในบ่อนฮะ จักปลาหยัง บ่อนนี้เขาพาพี่น้องมาใส่เบ็ดปลาดุกได้เนาะบอกเคนอยู่นี่เนาะ
ปลาดุก แต่ไม่รู้ว่า
มันจะออก
ออกมาหรือยัง แต่ปลาเข็งหรือปลาหมอนี่ ออกมาแน่นอน ก็นี่บักบืน
เนาะ ออกมาจากสระใหญ่
มาจากสระ
แม่ทำมาแต่เมื่อวานนี่ค่ะ
แต่หลายเมื่อวานนี่เห็นหลายอยู่
<laughs> น้ำมันไม่ได้ลึก
แต่เมื่อนี้เห็นบ่เห็นมันโดดเลย
หว่านมั่วๆซุ่มๆ
บักดวง
เหมือนยอดผักบุ้งเมื่อวานนี่ มันมันพ่นขึ้นมาจากน้ำเลยสาวขึ้นมาเพื่อว่า บอกเคนสิมาเฮ้ยเฮ้ยไม่ยังไม่ยัง
เฮ้ย ว่าอย่างนั้น
ป้ายัง
ว่าอยู่อยู่บนละ
เพื่อที่ว่าสิมาหว่านเหเนี่ยพี่น้องแล้วพากันเอา
โอเค โอเคได้มันออกอ่ะสเต็ก
อันนี้ ฮะ
มันออกไปแล้ว
มันออกเลย
อุ้ยยังปลาเข็งไง
เอาปลาเข็งใหญ่
ดี
ว้าแม่บักใหญ่
โอเค
ใส่ให้พี่น้องบังคัก อันเด้แม่บักใหญ่ดีเด้
โอ้
นี่ดิ
เฮ้ยเครื่องเหสามบาทยังพลาดอยู่
เออ
เก่งซะดิ อ๋อใช่ใช่ใช่
ในปลาเข็งสองกบสองแล้ว
ปิ้งแล้ว
ดีนะ ที่ตัดสินใจถ่ายไว้ให้พี่น้องเบิ่งบอกเคนฮะสิว่านแต่ไม่ต้องถ่ายดอกสาวติ๊กบอกเคนว่า
บอกเคเห็นน้ำมันละ
บอกเคนยัน
มันบ่ได้เลย
ยันบ่ได้ ถ่ายไปกะ บ่ได้ดอกบอกเคนว่าน้ำขนาดนี้สาวติ๊กว่าถ่ายไว้เผื่อได้ เผื่อได้เลยได้ลงให้พี่น้องเบิ่งดิได้อีหลี
อยู่หากินเขาก็บ่รู้เนาะ ว่า
แม่น
สิเป็นจังใดแบบนี้
เพราะมันมีหลายๆครั้งที่บอกเคนสาวติ๊กไปหาอยู่หากินแล้วถ่ายไว้แล้วมันบ่ได้พี่น้องหรือได้ด้ำน้ำหน่อยแบบนี้ก็บ่เอาลงนะบอกเคนเนาะ
บ่ได้ ครับ
ถ่ายไว้แล้วก็ลบทิ่มคลิปนั้นค่ะคือมันได้บ่หลายนะจ๊ะ แต่รอบนี้สติ๊กตัดสินใจถึกแล้วถ่ายไว้ใช้ป่า
นี่ โอ้แม่พอดีปิ้งเลยเด้นี่
เอา นั่นแหละกำลัง กำลังแซ่บเลยรุ่นนี้
คือสิมันคัก
เด็บ่ได้น้อยเด้อ
เนาะ
อ่ะรุ่นบาทต่อไปจ้ะพี่น้อง
ไปสติ๊ก เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งอีกหนองนึงเนาะ
จ้า เผื่อน้ำมันมีเลยปลาเอ้ยกบมันสิมา
เห็นกบ
เผื่อมีกบอีกเนาะ หว่านให้กบกลางเวนพี่น้องนี่ฟางนี่ไปจ้ะ
เดี๋ยวไปดิ
เป็นคลองยาวๆบ่อนที่เฮาลากแย่งกันประจำเขาเลยเนาะ
จ้า
เผื่อฝนตกในน้ำขึ้นเลยมันสิมีจ้ะไป
ไปไปลุ้นกันครับ
ไปจ้า เป็นไหนบอกเคนมาถึงคลองเลย
บ่มีน้ำเลยพี่น้อง
<laughs> นี่พี่น้องถ่ายพี่น้องเบิ่งก็นี่เด้
ดินเตะเขิบอยู่
พอมีน้ำน่ะ
มันอยู่ใกล้ๆกันนี่
ใกล้กะยะ
เนาะแต่ทางพุ่นครับหน้าสีน้ำ
อุ้มน้ำกว่า
น้ำไม่นั่นกว่า
ดิ ในคลอง
โอ้ แม่นนะ
ยังไม่มีน้ำจ้า
มันจะมีน้ำ
ปานน่ะเพิ่นวางแผนมาเฮาย่างคนละฝั่งเนาะสติ๊กเพิ่นว่าว่าสติ๊กย่างฝั่งนึงเพิ่นสิย่างฝั่งนึงบอกเคนเพิ่นบอก
<laughs> ไล่กบ
ให้กบมันโดดมาตรงกลางเฮาก็หว่านแหเอาเพิ่นว่า
ไปเดี๋ยวเราไปเบิ่ง ในสระล่างเหจักหน่อย
ไป
แล้วก็ชิเมือแล้วครับ
นี่พี่น้องฝากหญ้าคาไปนี่ก็คือสติ๊กว่าหัวแหละมันเป็นสระเป็นบ่อเนาะ
เพื่อหมานอยู่ จ้า
ไปเดี๋ยวไปเจอกันพุ่นจ้ะ ฮ้อนเนาะ
นี่ ฮอน
นี่พี่น้องสระหรือบ่อข้างใน
ป่า
ปลาเขาจะบืนเข่าบืนออกนี่
มีเข้าไม่นอกยามน้ำ
จ้า
ยามฝนแห้งๆ
มันจะมีคลองเล็กคลองน้อยที่อ้อมอยู่ในสระนี่เนาะ
ครับผม
แต่พี่น้องจะปลามาแต่ไซ
อา
เห็นดี
หมานเสยเลย
กบสองตัวปลาเข่งหรือปลาหมอสองตัว
สองตัวปลาเข็ง สองตัว ตัวใหญ่พร้อม นี่ ได้แล้ว
บอกผิดหวัง
พอผิดหวัง ได้
เดี๋ยวสติ๊ก
ได้เมนูแล้วสติ๊ก
อยากอยากเอาไปทำน้ำยาหนมจีน
ในทางน้ำยาขนมจีน
จักแล้วเผื่อเผื่อเปลี่ยนแผนณตอนนั้นนะอยากกินแบบนั้นเผื่อเมนูเปลี่ยนก็เป็นไปได้จ้ะเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เพื่ออยากเกี่ยวเนาะ
จ้า
หมานคือเก่านึกว่าสิ
เหมาน
นึกว่าสิบ่ได้คลิปให้พี่น้องเบิ่งแล้วสุดท้ายก็หมานคือเก่าครับ
เหนี่หาเท่าที่สังเกตหาว่านกบเนี่ยได้บ่เคยพลาด
หมานกบ
หมานกบ
ปลาใหญ่ยังเพิ่นได้กินเพิ่นอยู่ได้แต่กบ
ถ้ามากลางคืนนั่งที่ได้หลายได้นี่เนาะ
แม่นแม่นกลางคืนเฮาสิเพียงได้หลายอยู่ครับ
จ้าเพราะว่ากลางคืนกบมันสิออกเขาสิเห็นเลยแบบนะ
ครับเห็นเลย
คือรอบก่อนพาพี่น้องมาหว่านกลางคืนเนาะ
โดด ได้หลายคักเนาะรอบก่อนฮะ
จ้า นี่ก็ถ้าบ่ติดว่าน้ำขึ้นหลายขนาดนี้ฮะที่ได้หลาย
แม่นที่ได้หลายอยู่เพราะเมื่อวานที่บอกเคมาเบิ่งฮะ มันโดดหลายคัก
ประมาณสี่ถึงห้าตัวเนาะ
ครับได้ได้เลยแหละ
โดดตุ้มตั้มตุ้มตั้มเลย
<laughs> แต่วันนี้บาน้ำเต็มบ่อดีแต่ยังยังยังได้ให้เราได้หยอดได้กินอยู่ครับ
<laughs> เนาะ
เทวดาเพิ่นเบิ่งคนหมาน
จ้า
เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบพ้อกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า